เออทำยังไงดีอยากจะมี skin สวยๆใส่เหมือนคนอื่นเขาบ้าง แต่ราคามันก็แพงซะเหลือเกินแถมเสี่ยงต่อการโดนโกงอีกซะด้วย
นี่เจ้าหนุ่มถ้าอยากจะมี skin สวยๆ และราคาไม่แพงแถมไม่โดนโกงเนี่ย ฉันจะแนะนำให้เอง ขอแนะนำ Inblackm ร้านเติมเกม Call of Duty Mobile ที่ให้ส่วนลดสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัย ราคาถูกรับผิดชอบหลังยอดการเติม เพจหลักผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนห้าหมื่น คน เปิดมานานกว่า สิบเอ็ด ปี หมดปัญหาโดนโกง หมดปัญหาเติมแพงต้อง Inblackm ถ้าอยากมี skin สวยๆ เท่ๆ ในราคาสบายกระเป๋า และคลังอาวุธสุดเฟี้ยว อย่ารอช้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วจ้า ไปลุยกันเลย เฮ้ยเฮ้ยสำหรับคนที่ไม่กดข้ามนะ บอกได้เลยว่าโชคดีมากๆ เพราะว่าราคาเนี้ยถูกที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้ว ถูกกว่าเติมเองแบบแทบไม่ต้องคิด ฝากไว้ด้วยนะครับ Inblackm เท่านั้น
อ่าแล้วครับมันก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนดูนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D R O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกๆท่านนะครับได้เห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปไปแล้วนั่นเองเนาะครับเนาะผมจะมาจัด ห้า อันดับปืน เอ อาร์ นะครับผม meta นะปัจจุบันนี้นะครับว่ามีปืนอะไรบ้างทั้งของ เอ็ม พี แล้วก็ บี อาร์ นะครับผมทั้งสองโหมดเลยนะครับแต่ว่าผมจะเอามาแค่ห้าปืนอย่างละห้าปืนเท่านั้นนะครับไม่งั้นจะเละเทะไปหน่อยครับเพราะว่าจริงๆแล้วปืน เอ อาร์ ก็มีอยู่จำกัดนะฮะในสำหรับอ่า meta เนาะครับเนาะโอเคเราจะมาพูดถึงกันในโหมดแรกกันเลยนะครับผมนั่นก็คือโหมด เอ็ม พี นะครับผมว่าจะมีปืนไหนบ้างนะฮะในโหมดของ เอ อาร์ เนี่ยที่เป็น meta สำหรับ F D R O F นะครับก็ทั้งคือผมเล่นแล้วก็เขาเรียกว่านะดูแล้วก็เล่นเองนะครับคือสัมผัสมาเองนะครับไม่ได้แบบว่าไปนั่งเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยเพราะว่าผมไม่ได้ไปเปิดหาข้อมูลไม่ได้ไปเปิดอะไรทั้งนั้นนะครับคือเล่นเองความรู้สึกนะครับแล้วก็ไปดูพวกคนนักแข่งหรือว่าสตรีมเมอร์ต่างชาติเอ่ยคนไทยเอ่ยก็แล้วแต่นะครับทั้งสองโหมดเลยทั้ง เอ็ม พี ทั้ง บี อาร์ เลยเนาะก็จะเอามาจัดอันดับนะครับแล้วก็ถ้าตรงกับใครไม่ตรงกับใครก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่าเอ้ยปืนนี้ยังไงยังไงยังไงนะครับโอเคเรามาเริ่มกันที่อันดับที่ห้ากันเลยดีกว่านะครับผมอันดับที่ห้านะผมเห็นกันตรงๆอยู่แล้ว เอ็ม เค ไม่ใช่ เอ็ม เค เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด สงสัยผมหิวข้าว เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นเองนะครับผมในหมวดของ เอ็ม พี นะครับณปัจจุบันนี้นะ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับผมก็จำไม่ได้แล้วแหละว่ามัน buff อะไรมานะฮะช่างมันเถอะแต่ว่าคือมันดีเหลือเกินนะครับคือในห้าอันดับเนี้ยคุณไม่ต้องห่วงเลยตั้งแต่ห้าถึงหนึ่งเนี่ยเล่นได้ทุกปืนแล้วก็ดีทุกปืนนะเพราะว่าผมค่อนข้างคัดมาแล้วแล้วก็คือถ้าอย่างที่บอกไปอ่ะถ้าพอเอาเป็นสิบอันดับแทนอ่ะมันจะเยอะเกินไปและเละเทะเกินไปนะครับห้าอันดับนี้คือคัดมาแล้วดีทุกปืนจริงๆนะครับผมอันดับที่ห้านะผมนั่นก็คือเจ้าตัว เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับเป็นปืนที่ต้องบอกเลยว่าอ่าเป็น เอ อาร์ ระยะใกล้และกลางใกล้แล้วก็กลางนะครับผมในระยะไกลๆเนี่ยเจ้าตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดอาจจะเล่นได้ยากนะครับถึงจะบัฟมาแล้วก็เถอะนะครับแต่ก็ยังรู้สึกว่ายังเล่นได้ยากกว่า อ่าง่ายง่ายกว่าเมื่อก่อน แต่ก็ยังเล่นยากกว่าปืนอื่นๆ นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่ลั่นเร็วนะครับแล้วก็มี damage แรงนะครับในระยะใกล้ถึงกลางนั่นเองนะครับเป็นเป็นปืน เอ อาร์ แนวบุกบุกนิดนึง ไม่เหมาะกับแนวแคมป์ใครเล่นสายแคมป์นะครับไม่เหมาะเท่าไหร่นะสำหรับ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับต้องเป็นแบบแนวบุกบุกหน่อย แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าพวกไม่เหมือนพวกเฟนเนกไม่เหมือนพวก โอ ที เอส เก้า ไม่เหมือนพวกอะไรพวกนั้นนะครับไม่บุกขนาดนั้นนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเล่น safe safe นิดนึงนะครับสำหรับ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่ลั่นเร็วและ damage แรงนะครับในระยะกลางนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัว เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด นั่นเองของแต่งก็ตามนี้เลยนะครับผมเคยทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับสำหรับ เอ เค อะไรพวกนี้นะผมทำคลิปไว้หมดแล้วนะครับก็ลองย้อนคลิปกลับไปดูก็ได้นะครับผมโอเคเรามาต่อกันที่อันดับที่สี่กันเลยดีกว่านะครับอันดับที่สี่นั่นก็คือเจ้าตัวกิโลหนึ่งสี่หนึ่งนั่นเองนะครับผมกิโลหนึ่งสี่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับทุกคนเห็นว่ามันอยู่ที่อันดับที่สี่ใช่ไหมผมจัดให้อยู่อันดับที่สี่เพราะว่าผมอิงตามความเป็นจริงเลยแต่ถ้าภาพในทุกคนที่เห็นนะตอนนี้ถ้ามันเป็นปืนแดงถ้าเป็นปืนแดงนะผมจะยกให้อยู่ที่อันดับที่สามนะครับคือตอนนี้ผมไม่มีปืนแดงผมเลยงัดลงมาให้อยู่ที่อันดับที่สี่แต่ถ้าผมมีปืนแดงนะครับผมจะงัดเจ้าตัวกิโลขึ้นไปอยู่ที่อันดับที่สามนะครับปืนแดงมีผลต่อการเล่นสำหรับกิโลนะจะผมจะพูดว่าเจ้าตัวกิโลเจ้าตัวโอเดนนะครับจะมีผลปืนแดงจะมีผลมากๆอย่าง อาร์ เอฟ เอฟ เอ อาร์ วัน เนี่ยในปัจจุบันนี้นะครับคือมันแทบไม่มีผลแค่ scope เท่านั้นเองแต่เจ้าสองตัวเนี้ยมันจะรู้สึกว่ามันจะนิ่งเป็นพิเศษอ่าถ้าใครได้เล่นใครได้รู้จะจะดูจะรู้เองนะครับว่ามันนิ่งเป็นพิเศษเหมือน เอ เค อะไรอย่างเงี้ยที่ scope มันจะนิ่งกว่านิดนึงนะนิดนึงนะครับแต่ก็นั่นแหละที่หนักๆก็จะเป็นในส่วนของโอเดนแล้วก็กิโลสองปืนนี้เท่านั้นที่รู้สึกนะนะครับกิโลก็เลยมาอยู่ที่อันดับที่สี่นั่นเองนะครับผมกิโลเป็นปืนที่ลั่นเร็วนะครับ damage แรงระยะไกลได้ระยะกลางได้ระยะใกล้ก็ได้นะครับถ้าไม่โดนเปิดก่อนหรือว่าถ้ามันเจอเฟนเนกอ่ะมันก็อาจจะแพ้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าในระยะใกล้เนาะแต่ถ้าเราเปิดเขาก่อนด้วย damage ที่ค่อนข้างแรงมากๆแล้วก็ลั่นไม่ได้ช้าเลยมันลั่นเร็วมากๆนะครับเราสามารถที่จะชิงชีวิตเขาไปได้เลยเผลอๆดวลกันแล้วเฟนเนกแม่นไม่พอคุณก็ชนะแน่ๆนะครับเพราะว่าเป็นเป็นปืนที่แรงแรงนะครับผมแรงมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับปืนแดงไม่ได้บวกความแรงอะไรทั้งสิ้นไม่ได้บวก status อะไรทั้งนั้นนะครับมันคือแค่ความนิ่งของเป้านะครับผมแค่นั้นเองที่รู้สึกนะครับมันคือความนิ่งของปืนนะครับที่แบบว่ามันจะเป็นการอัปเดตสมัยก่อนเนาะเมื่อก่อนปืนมันไม่ได้ดีดขนาดนี้พออัปเดตมาปืนมันดีดแล้วปืนพวกปืนแดงมันไม่ได้อัปเดตตามหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็มันเป็นอย่างนี้นะครับผมก็ได้ที่สี่ไปนะครับสำหรับเจ้าตัวกิโลนะครับผมก็ปัญหาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผมโอเคเราไปต่อกันที่อันดับที่สามกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับที่สามนั่นก็คือเจ้าตัว เอฟ เอฟ เอ อาร์ วัน นั่นเองนะครับผมหรือว่าใครจะเรียกเป็น เอฟ อาร์ วัน เอฟ อาร์ อย่างเงี้ย เอฟ อาร์ วัน ก็ได้แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่คนจะเรียกเลยแต่ผมถนัดเรียกแบบว่าชื่อเต็มมัน <laughs> นะผม เอ เอฟ เอ อาร์ วัน นะครับผมเป็นปืน เอ อาร์ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ต้องบอกว่าติด meta หนึ่งในสามของ เอ อาร์ เลยก็ว่าได้นะปัจจุบันนี้นะคือเห็นได้บ่อยมากๆคนเล่นเยอะมากๆเพราะว่าลั่นเร็วถึงเก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ต้องบอกไว้เลยว่ายิ่งมีปืนแดงเหมือนผมเนี่ยที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับคือยิ่งมีปืนแดงนะครับมันจะทำให้เราแถม scope มาฟรีนะครับแถม scope มาฟรีเราก็ไม่ต้องใส่ scope เลยก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าคุณไม่มีปืนแดงคุณเล่นเป็นปืน skin ปกตินะครับก็แต่งแบบนี้เลยเพราะว่า เอฟ เอฟ เอ อาร์ ไม่ไม่นิยมใส่เป็นลำกล้องนะครับไม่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 นิยมใส่เป็นกล้องเล็งนะครับเพราะว่าอ่าอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ใส่กันนะครับผมก็เห็นทุกคนที่เล่น เอฟ เอฟ เอ อาร์ นะครับไม่ใส่อ่ากล้องเล็งนะครับผมก็เล่นแบบนี้เลยนะครับคืออาจจะมองยากหน่อยแต่เขาก็เล่นกันแบบนี้นะมันก็เล่นได้นะครับผมก็นั่นแหละเป็นปืนที่ลั่นเร็วนะครับ damage แรงแต่แอบคุมยากนิดนึง นะครับจริงๆปืนเนี้ยผมอยากให้มันไปอยู่ในส่วนของ เอส เอ็ม จี มากกว่ามันเหมือน เอส เอ็ม จี มากนะครับเพราะว่าอ่าคุณสมบัติมันเนี่ยในระยะไกลถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ไม่สู้ปืนอื่นๆนะครับเผลอๆมันแพ้กิโลด้วยซ้ำนะครับมันแพ้ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ด้วยซ้ำในระยะไกลนะแต่ด้วยความลั่นเร็วแล้วก็คุมยากนะครับแต่ถ้าใครคุมได้นะครับใครคุมได้นะครับมันจะชนะแทบทุกปืนเลยมันคุมยากแต่มันคุมได้นะแต่ก็ต้องฝึกนิดนึงนะครับถ้าใครคุมได้เนี่ยมันจะชนะแทบทุกปืนที่ผมพูดมาเลยนะไม่ว่าจะเป็นกิโลหรือว่า อาร์ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ด ด้วยที่มันลั่นเร็วนะครับแล้วก็เป็นอ่า damage เนี่ยค่อนข้างโอเคเลยแต่ไม่ได้เยอะมากนะสำหรับผมนะ damage มันไม่ได้เยอะมากแต่ถ้าใครคุมได้อะมันจะโอ้โหมันจะดีเหลือเกินนะครับมันจะยิงได้หมดเลยนะก็ลองเอาไปฝึกกันดูยิงยากแต่แต่ดีและโกงนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่ลั่นไวนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเกม Call of Duty Mobile ปืนที่เป็น meta นะครับทุกทุกครั้งเลยตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งตั้งแต่เกมเปิดยันปัจจุบันนี้นะครับปืนที่เป็น meta ส่วนมากนะครับส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นปืนลั่นไวนะครับผมก็ลองดูแล้วกันอย่าง Fennec เอย ซี บี อาร์ โฟร์ อะไรพวกนี้จะเป็นปืนลั่นไวนะครับผมโอเคเรามาต่อที่ top สองกันเลยดีกว่านะครับผมอันดับที่สองนะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Krig Six นั่นเองนะครับผม Krig Six ก็เป็นอีกปืนหนึ่งแล้วกันที่เทียบเทียบเคียงกับเจ้าตัว ซี บี อาร์ โฟร์ มาตลอดนะครับ ซี บี อาร์ โฟร์ นี่คือที่หนึ่งของ เอส เอ็ม จี มาตั้งนานแล้วใช่ไหม เอาเจ้าตัว Krig Six เนี่ยจริงๆก็เป็นที่หนึ่งของ เอ อาร์ มาสักพักใหญ่ๆจนณวินาทีนี้นะครับมีปืนหนึ่งมาล้มมันได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ขาดลอยผมพูดเลยนะอยู่ที่ฝีมือด้วยครับอยู่ที่ฝีมือด้วยครับเผลอๆมันคือมันไม่ขาดลอยมันคาบเส้นกันอะสำหรับเจ้าตัว Krig Six นะครับ damage แรงลั่นเร็วนะครับนิ่งนี่คือข้อดีของมันเลยนะครับผม damage แรงแล้วก็นิ่งนะครับแล้วก็ลั่นไวมากๆนะครับความแม่นยำก็โอเคไม่ได้แย่มากพอมันเป็นโหมด เอ็ม พี มันไม่ได้ไกลมากๆเหมือนใน บี อาร์ เนาะมันก็อาจจะแบบว่าไม่ได้น่าเกลียดเหมือนกันนะครับก็ยิงได้นะครับคุณสมบัติที่ผมบอกเลยลั่นเร็วแรงนิ่งนะครับมันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ปืน เอ อาร์ เล่นง่ายนั่นเองนะครับผมก็ ปืนอื่นๆ อย่างเช่น เอฟ เอฟ เอ อาร์ เนี่ยลั่นเร็วนะครับ แต่ว่าไม่ได้แรงมากแล้วก็ไม่ได้นิ่งมากนะครับ ในส่วนของกิโลเนี่ยแรงแต่ว่าไม่ได้ลั่นเร็วมากครับสำหรับเจ้าตัวพวกนี้นะครับ แล้วก็นิ่งนะครับ ในส่วนของ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็นั่นแหละ ไม่ได้แรงมาก ไม่ได้นิ่งมาก แล้วก็ไม่ไม่ได้ลั่นเร็วเท่าไหร่นะครับ มันก็จะตามลำดับมาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมมาในส่วนของคลิกซิกก็นั่นแหละฮะ แรงเร็วแล้วฮะ ประมาณนี้นะครับผมก็ไปกันต่อที่อันดับที่หนึ่งดีกว่าฮะ โอเค อันดับที่หนึ่งนะครับผมเป็นปืนอื่นไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากเจ้าตัวนี้ แอล เค ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ในปัจจุบันนี้ แอล เค ยี่สิบสี่ เป็นปืนที่ต้องบอกได้เลยว่า โกงโกงโกงจริงๆนะที่ผมใช้คำว่าโกงนะครับ เพราะว่า อ่าปืนปืนที่ให้คำว่าโกงเนี่ย จริง ๆ แล้วคุณอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับปกคลิป ปกคลิปหลาย ๆ คลิป อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ใครฟังมาถึงนะตอนนี้เนาะคือในปกคลิปอ่ะผมทำปกคลิปเขียนว่าโกง เขียนว่าโหดเงี้ย มันคือแค่ปกคลิป เขียนให้มันดูน่าอ่าน เขียนให้มันดูเฉยๆแค่นั้นครับ แต่คำว่านิยามคำว่าโกงของผมจริง ๆ นะคำว่าโกงจริง ๆ ก็คือปืนที่อำนวยความสะดวกเรามากเกินไปนะครับ ไม่เกี่ยวกับปกคลิปนะ คือปกคลิปผมจะเขียนว่าโกงเขียนว่าโหดเนี่ยเลอะเทอะไปหมดนะครับ จริง ๆ ปืนบางปืนผมก็ยอมรับว่าไม่ได้โกงจริงๆ ไม่ได้โหดจริง ๆ แต่ผมเขียนไปแบบนั้นเพื่อแบบว่าเออให้มันน่าดูน่าอะไรอย่างงี้นะครับผม แต่คำว่านิยามคำว่าโกงของผมจริงๆก็คือปืนที่อำนวยความสะดวกมากเกินไปนะครับ จนที่แทบไม่ต้องฝึกนะครับผมแทบไม่ต้องฝึก ผมจะยกตัวอย่างให้แบบสุดโต่งเลยแล้วกันเอาอย่างเช่น ปืนที่ใช้คำว่าโกงได้กับ กากได้เนี่ย คือปืนเดียวนะครับ ใช้ได้ถึงสองคำเลยคือกากกับโกง นั่นก็คือเจ้าตัวปืนอ่า เค อาร์ เอ็ม นะครับสองหกสอง กับเจ้าตัวสไนทั้งหลายนะครับ คือถ้าคนเล่นเก่งมากๆ เล่นเก่งมากๆ เอามาเล่นเจ้าตัว เค อาร์ เอ็ม นะครับ จะกลายเป็นปืนที่โคตรโกง นะครับ จะกลายเป็นปืนที่โคตรโกงทั้งวิ่งยิงทั้งระยะดีนะครับ คือข้อดีของแม่งเยอะ คือแบบโหวิ่งก็เร็วนะครับ เปลี่ยนกระสุนนู่นนี่นั่นหลบศัตรูได้พิ้วยิงไม่โดนนะครับผมแต่มันก็กากได้ในเวลาเดียวกันถ้าอยู่กับมือคนที่เล่นไม่เป็นเลยนะครับผมในส่วนของลูกซอง เค อาร์ เอ็ม เนาะก็คือแบบว่ายิงไม่โดนเงี้ยต่อให้เร็วไปก็เท่านั้นซิกแซกไม่เป็นยิงไม่โดน คุณก็โดน เอ อาร์ คุณก็จบ คุณก็โดน เอส เอ็ม จี คุณก็จบนะครับ คือปืนพวกนั้นน่ะมันมันจะอยู่ในสองจำแนกนะครับผมก็คืออยู่ในระดับโกงไปเลยกับระดับกากไปเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเจอนะระดับกลางๆนะครับปืนพวกนี้ก็คือจะเจอแบบเก่งไปเลยกับกากไปเลยนะครับ คืออะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของเจ้าตัว แอล เค ยี่สิบสี่ นะครับผมให้ระดับโกงเลยนะ เพราะว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างอำนวยความสะดวกนะครับผมเพราะว่ามันแรงมากๆ มันแรงจนน่าตกใจสามเม็ดเท่านั้นนะครับ คือคนที่ไม่ค่อยเก่งอ่ะผมสังเกตแล้วนะ คนที่เล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะถ้ามาจับปืนพวกเนี้ยนะครับ ซี บี อาร์ โฟร์ ไม่โกงนะ ผมกล้าพูดนะครับว่า ซี บี อาร์ โฟร์ ยังไม่โกงนะครับ ในส่วนของอ่า ในส่วนของ เอ็ม พี นะ ในส่วนของ แอล เค ยี่สิบสี่ เนี่ยมันอยู่ในระดับโกงได้เลยเพราะว่ามันแรงนะครับแล้วก็นิ่งนะครับคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ยงงงแงแงเนี่ยครับเล็งยิงให้โดนแค่สามเม็ดเท่านั้นอ่ะ มันก็แตกแล้วไม่เหมือนกับพวก R ที่ผมพูดไปคลิกซิก เอฟ เอฟ เอ อาร์ เงี้ยพวกนั้นมันต้องคุมนิดนึงมันต้องแม่นนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ปืนเนี้ยมันนิ่งมันแรงนะครับข้อดีของมันคือแรงมากๆนะครับเราไม่ต้องไปพูดถึงการอัตราการลั่นเท่าไหร่เลยมันแรงมากๆนะครับผมสามเม็ดตุบๆๆตายนะครับผมนั่นคือความโกงของมันนะครับเลยทำให้มาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งแต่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 ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับมันอยู่ที่คนเล่นด้วยนะครับไม่ว่าจะปืนไหนจะโกงแค่ไหนเหมือน เค อาร์ เอ็ม อย่างที่ผมบอกอ่ะมันจะโกงสักเท่าไหร่นะครับแต่สุดท้ายมันอยู่ที่คนเล่นนะครับก็นั่นแหละหมดไปแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว เอ็ม พี นะครับเราจะมาต่อกันที่โหมดของ บี อาร์ กันดีกว่านะผมอาจจะพูดเยอะไปสักนิดนึงเนี่ยโหมด เอ็ม พี ก็ล่อไปสิบกว่านาทีแล้วนะผมเราจะมาต่อที่โหมดของ บี อาร์ กันนั่นเองนะครับผมโหมดของ บี อาร์ นะครับปืนที่ได้อันดับห้านะผมนั่นก็คือเจ้าตัวปืนกิโลหนึ่งสี่หนึ่งนั่นเองนะครับผมปืนกิโลหนึ่งสี่หนึ่งนะครับเหมือนเหมือนคล้ายๆกับใน เอ็ม พี เลยที่ผมจะพูดนะต่อจากนี้นะครับผมก็คือถ้ามีปืนแดงจะดีกว่านะครับผมถ้ามีปืนแดงจะดีกว่าแล้ววงเล็บนะดีกว่ามากนะครับในหมวดของ บี อาร์ นะถ้ามีปืนแดงอ่ะจะดีกว่ามากนะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับเพราะว่า ผมลองหยิบของคนอื่นมาเล่นดูแล้วอ่ะมันมันดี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 ไม่รู้จะดียังไงนะครับในส่วนของปืนแดงแต่ถ้าไม่มีก็เล่นได้ก็ยิงแรงเหมือนกันก็อะไรเหมือนกันนะครับแต่แค่มันจะ มันจะไม่มี scope แถมแล้วก็จะไม่ได้นิ่งเท่าเท่าไหร่นะครับผมก็จะมาอยู่ที่อันดับที่ห้านั่นเองนะครับก็ถ้าเก็บพื้นก็เล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ให้ไปเก็บใน AirDrop เอาเพราะว่ามันแรงนิ่งลั่นเร็วนั่นเองนะครับผมยิงได้ดูระยะเลยใกล้กลางไกลนะครับยิงได้หมดเลยแต่ก็อยู่ที่ฝีมือว่าจะชนะใครหรือเปล่านะฮะโอเคเรามาต่อที่อันดับที่สี่นะครับปืนนี้นะครับเป็นปืนค่อนข้างม้ามืดนะครับผมที่หลายๆคนเนี่ยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ว่าก็ผมก็ไปรู้มาจากพวกนักแข่งพวกอะไรพวกนี้แหละฮะที่เขาเล่นกันนั่นก็คือเจ้าตัว แอล เค ยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผมเป็นปืนที่มาแรงนะครับผม ไม่ให้ไม่ได้เพราะว่ามันดีจริงๆนะครับผมมันดีจริงๆแล้วผมก็ลองเล่นเองแล้วลองแต่งเองแล้วแต่ปืนนี้นะครับอาจจะไม่มีคลิปให้ดูเพราะว่าผมยังไม่เคยลง ไม่เคยเล่นใน บี อาร์ เนาะปืนสำหรับปืนนี้นะแต่ใน เอ็ม พี เนี่ยผมลองเล่นไปแล้วนะครับผมก็ดีแน่นอนนะแต่ว่าใน บี อาร์ เนี่ยผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยสำหรับเจ้าปืน แอล เค ยี่สิบสี่ นะครับซึ่งณตอนนี้นะครับ มันแรงแค่นั้นเองนะครับมันแรงมันแรงมากๆนะครับผมลองเอาไปเล่นดูนะครับผมก็ไม่กล้าพูดเยอะแยะเพราะว่าผมยังไม่ได้เอาไปเล่นแบบจริงจังนะครับแค่หยิบมาเล่นแต่งมาเล่นขำๆแค่ไม่กี่วันนี้เองนะครับผมก็ยังไม่ได้กล้าพูดขนาดนั้นว่า มันเป็นยังไงนะครับก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นดูได้นะของแต่งก็แบบนี้เลยโคตรดีนะครับผมหรือว่าใครจะไปปรับเปลี่ยนของแต่งก็ได้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับสำหรับ แอล เค ยี่สิบสี่ แต่เป็นปืนที่ ต้องบอกได้เลยว่า damage แรงแรงนะครับเอาไปอยู่ใน A R ในใน บี อาร์ เนี่ยแรงจริงนะครับคือ ไม่รู้อ่ะผมอธิบายไม่ถูกอยากให้ลองไปเล่นนะครับมันดีจริงๆโอเคเรามาต่อกันที่อันดับที่สามนั่นเองนะครับผมอันดับตั้งแต่ top สาม สองแล้วก็หนึ่งนะครับก็จะเป็นปืนที่ค่อนข้างอันตรายแล้วสามปืนเนี้ยในใน เอ็ม พี และแล้วก็ใน บี อาร์ เนี่ยจะเป็นสามปืนอันตรายนะครับแต่ใน เอ็ม พี ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เอ็ม พี อันอันตรายแค่ประมาณสองปืนก็คือ แอล เค ยี่สิบสี่ กับเจ้าตัว Kick Six นะครับ เอฟ เอฟ เอ อาร์ วัน ที่ได้อันดับสามไปผมว่าไม่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้นมันต้องพึ่งฝีมือด้วยแต่สามปืนนี้นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าใน บี อาร์ ของเราเนี่ย นะครับมันเป็นโหมดที่ไม่ได้เจอศัตรูแบบซึ่งซึ่งหน้าบ่อยขนาดนั้นบางทีเราหลอยศัตรูบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีฝีอ่าศัตรูยังไม่ได้โชว์ฝีมือเลยนะครับเราฆ่าเขาตายแล้วนะครับสามปืนนี้เลยเป็นสามปืนที่น่ากลัวนั่นเองนะครับผมโอเคเรามาดูกันดีกว่าอันดับที่สามนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวโอเดนนั่นเองนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นณตอนนี้เลยโอเดนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนเหมือนกันที่ นะครับถ้านะ ถ้านะครับไม่มี อ่า skin แดงก็จะเล่นยากแต่ผมไม่เลื่อนอันดับโอเดนจะอยู่อันดับที่สามตลอดนะครับผมต่อให้ไม่มี skin แดงนะครับผมแนะนำนะใครที่ไม่มี skin แดงนะครับ skin ที่ผมแนะนำเลยคือ skin นี้ นะครับผม skin อาฉลามตัวนี้นะครับใครไม่มี skin แดงนะ skin ฉลามตัวนี้เราไม่ต้องใส่ scope นะครับคุณแต่งแบบที่ผมแต่งเมื่อสักครู่นี้ไม่ต้องใส่ scope นะแต่งแบบเมื่อกี้เลยนะครับแต่งแบบนี้เลยเนี่ยแต่งแบบนี้เลยนะครับแต่งแบบนี้เป๊ะๆเลยใน skin ของฉลามคุณก็จะ ยิงได้และโคตรยิงดีด้วยนะครับถ้าแต่ถ้าใครไม่มี skin ฉลามก็ skin อะไรก็ได้เหมือนกันแหละนะทีนี้ คือแนะนำคือ skin ฉลามนะครับแค่ skin เดียวเท่านั้นนอกนั้นคือมันไก่กาเหมือนกันนะครับผม skin แดงกับ skin ฉลามนะครับผมสำหรับโอเดนโอเดนนะครับผมเป็น skin เอ้ยไม่ใช่ skin เป็นปืนที่แรงมาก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 น่าจะแรงที่สุดใน บี อาร์ แล้วเอ้ยในหมวดของ เอ อาร์ แล้วก็ว่าได้นะครับผมแล้วก็ใน บี อาร์ เนี่ยคนที่นิยมมากๆจริงก็อ่าโอเดนก็เยอะนะครับมันไม่กี่นัดตายอ่ะทุกระยะจริงๆนะครับเป็นปืน เอ อาร์ ที่เล่นได้ทุกระยะใกล้กลางไกลได้หมดเลยเล่นคู่กับ snipe ก็ได้เออคือปืนอื่นอ่ะเล่นคู่กับ snipe ยากอย่างเช่น แอล เค อย่างเงี้ยผมบอกได้เลยว่าเล่นคู่กับ snipe ยากเพราะ snipe เอาไว้ยิงทางไกล แอล เค เอาไว้ยิงกลางๆกับไกลถูกต้องไหมระยะใกล้มันยิงยากนะครับหรือ เอ เค หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าตัวโอเดนนะครับ ระยะไกลก็ยิงได้ระยะกลางก็ยิงได้เพราะว่ามันไม่กี่นัดแตกแบบ สี่ห้านัดหกนัดแตกนะครับผมในระยะใกล้ๆนะครับคุณ hip fire ยิงไม่ต้องขึ้น scope อ่ะตับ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 แป๊บเดียวนะครับศัตรูหายเหมือนกันถ้าศัตรูยิงคุณไม่โดนลูกซองมาเงี้ยยิงไม่โดนในนัดแรกคุณชนะได้เลยถ้าคุณยิงโดนเขาทุกนัดนะแล้วก็พวกเฟนเนกพวกอะไรเงี้ยถ้าเขายิงคุณไม่โดนหรือว่ายังไงเงี้ยคุณก็ปัด เรียบร้อยนะครับผมในระยะใกล้คือมันโกงมากๆนะครับผมสำหรับเจ้าตัวโอเดนนะฮะคือไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลยมันอยู่ที่ damage แล้วก็มันอาจจะคุมยากนิดนึงแล้วก็กระสุนมันอาจจะวิ่งช้านะครับสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ากระสุนมันวิ่งช้าไม่เกี่ยวกับลั่นไวนะกระสุนมันวิ่งช้าไงไม่รู้ว่ะนะครับผมโอเคมันอาจจะเล่นยากแต่ก็เล่นได้นั่นเองนะครับผมโอเคเรามาต่อกันที่อันดับที่สองกันนะผมอันดับที่สองนะผมนั่นก็คือเจ้าตัว เอ เค สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับผม เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับเป็นปืนที่ต้องบอกได้เลยว่า ตลอดกาลตลอดกาลมาตลอดนะครับแต่ผมไม่ได้ให้อันดับที่หนึ่งนะเพราะว่ามันก็ยังมีความเล่นยากพอตัวผมว่าไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะครับไม่เหมาะกับมือใหม่สักเท่าไหร่นะเพราะว่ามือใหม่บางคนอันนี้พูดถึงเรื่องแรกอาจจะไม่มี skin แดงนะเก็บตามพื้นอะไรพวกนี้ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า skin ที่มันดีอ่ะคือคือ skin ฟักทอง skin แดงสอง skin นี้นะครับนอกนั้นอ่ะถ้าเล่นแล้วแบบเก็บตามพื้นยิ่งเป็น skin พวกนี้นะครับ มันอาจจะดีดมากๆมันมันไม่ใช่ดีดขึ้นฟ้าแต่เหมือนเป้ามันสั่นตอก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 นะครับผมคือ skin แดงกับ skin ฟักทองจะเล่นง่ายนะครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับมือใหม่ที่ไม่มีสอง skin นี้แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการแต่ง loadout อันนี้เมื่อกี้พูดถึงเก็บพื้นเนาะแต่อันเนี้ยต่อไปเนี้ยผมกำลังจะพูดถึงเรื่องของการเก็บ loadout นะครับถ้าเก็บใน loadout นะครับผมเก็บใน loadout เนี่ยนะฮะมันจะดีมากๆทุก skin เลยนะครับดีมากๆทุก skin เลยนะครับก็จริงๆแล้วถ้าใครไม่มี skin แดงนะครับเหมือนของผมนะใครไม่มี skin แดงเหมือนของผมให้เอากิบหลังออกนะครับผมเอากิบหลังตัวนี้นะครับผมออกไปไปใส่เป็นกล้องแทนหรือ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 เอาตัวนี้ออกเลเซอร์ เอาเลเซอร์ออกนะครับผมไปใส่เป็นกล้องเล็งแทนนะครับผมสองตัวนี้เลือกเอาชอบตัวไหนเลือกเอานะครับผมสองตัวนี้ผมแนะนำเนาะก็ประมาณนี้สำหรับ เอ เค นะครับซึ่ง damage มันแรงนะครับแต่มันอาจจะแอบเล่นยากนิดนึงสำหรับมือใหม่หรือคนที่เล่นปืนลั่นเร็วๆมาโดยตลอด เอ เค ก็ไม่ได้ปืนที่ลั่นช้าครับแต่ว่าเป็นปืนที่ค่อนข้างจะเล่นยากสักนิดนึงนะฮะสำหรับมือใหม่อะไรพวกนี้นะครับเนาะก็พูดย้ำมาเยอะแล้วนะครับโอเคสำหรับเจ้าตัวอันดับหนึ่งนะครับผมอันดับหนึ่งของเรานะฮะเป็นปืนอื่นปืนใดไม่ได้เลยเป็นทั้งปืนที่เล่นง่ายนะฮะแล้วก็แรงด้วยนั่นก็คือเจ้าตัว เอ็ม สี่ นั่นเองนะครับผม เอ็ม สี่ อุ้ยผมลืมเปลี่ยน skin ว่ะขอเท่ๆก่อนโอเคตัวนี้เลยเท่ๆเลยโอเคนี่เป็นไงฟักทองเอ้ยไม่ใช่ฟักทองอ่า skin ลาวานั่นเองนะครับผม เอ็ม สี่ นั่นเองนะครับผมเป็นอันดับหนึ่งของทางของ บี อาร์ นะครับเนาะซึ่ง เอ็ม สี่ เนี่ยเป็นปืนที่ ลั่นเร็ว นะครับมากๆแล้วคือมันปรึ๊ดเลยนะครับแล้วก็ มันยิงได้ทุกระยะเล่นคู่ snipe ได้เล่นคู่ลูกซองได้นี่คือความโหดของมันนะครับมันยิงได้ทุกระยะเลยคือระยะใกล้กลางไกลยิงได้หมดเลยเพราะว่ามันนิ่งนิ่งกริบนิ่งมากๆนะครับนิ่งสุดๆไม่รู้จะนิ่งไปถึงไหนนะครับเก็บตามพื้นนะครับก็เล่นได้แต่นะครับตามพื้นเนี่ย skin skin ก็มีผลนะสำหรับปืนนี้นะครับคือกล้องมันจะสั่นนิดนึงอย่าง skin เจ้าตัวโจ๊กเกอร์ของผมเนี่ยมันจะนิ่งนะครับจะนิ่งแล้วก็ skin อื่นๆเนี่ยอาจจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับมันก็จะมีพวก skin แดง skin อะไรพวกนี้ที่จะเล่น ใครเขาชวนกูอีกเนี่ยไม่เล่นโว้ย กำลังพูดอยู่เลยปะโท โอเคเรามาดูกันต่อนะครับโอเคอย่างอย่างที่บอกไปทั้งหมดเลยนะครับผมเรื่องของ damage เรื่องของการลั่นเร็วเรื่องของความแม่นยำนะครับควบคุมคือมันดีเหนือชั้นไปซะทุกอย่างนะครับผมระยะยิงเอยอะไรเอยนะครับเจ็ดสิบเจ็ดซึ่ง มันมันเลิศเลอนะครับปืนเนี้ยผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับจะได้รู้กันว่าเป็นยังไงนะครับโอเคจบไปแล้วนะฮะวันนี้ก็ผมลืมปิดชื่อตั้งแต่ต้นเกมผมก็เลย อย่างนี้แหละฮะผมผมเวลาผมจะอ่านคลิปผมจะชอบปิดชื่อแต่วันนี้ผมลืมจริงๆนะครับมัวแต่คิดว่าจะเอาปืนอะไรจัดอันดับยังไงดีนะครับผมก็เลยลืมปิดชื่อมาตั้งแต่แรกนะก็ <laughs> อาจจะมีการโดนรบกวนบ้างก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ว่ากันนะครับเขาก็ไม่ผิดนะครับเราผิดที่เราเองที่เราไม่ปิดชื่อโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ F D R O F ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายรักทุกคนเหมือนเดิมนะฮะรักนะ จุ๊บจุ๊บ